ส่วนท่านที่มีข้อสงสัยก็โทรมาถามหลังรายการได้ที่กับผมเทพฤทธิ์ สาธิตการมณี ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง เจ็ด เก้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง นะครับ ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง เจ็ด เก้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เอาละครับวันนี้ วันพุธที่ ยี่สิบสอง เมษายนนะครับขอนำเข้าสู่สาระธรรมนะครับ สาระธรรมที่จะนำเสนอในวันนี้นะครับหัวข้อปธาน สี่ นะฮะประธานหรือปธานะนะครับท่านใช้ อักษรปปลาทอทงสระอานอหนูนะครับ ประธานหมายถึงความเพียรนะครับความเพียรที่ตั้งไว้เป็นหลักเบื้องต้นนี่แหละว่า เป็นความเพียรที่ เป็นไปในทางที่ดีที่ชอบนะครับแล้วก็ควรจะนำมาประกอบ ให้มีขึ้นในตนให้มากๆเข้าไว้ย่อมเป็นประโยชน์แก่ตนโดยแน่นอนนะครับความเพียรสี่อย่างมีอะไรบ้าง ข้อที่หนึ่งสังวรประธานนะครับเรียกอ่านเป็นบาลีก็สังวรประธานนะ สังวรประธานหมายถึงความเพียรที่ตั้งไว้เพื่อสำรวมระวังไม่ให้อกุศลใดที่ยังไม่เกิด ที่ยังไม่มีในตนเนี่ยให้มันเกิดขึ้นนะก็คือพูดง่ายๆคือป้องกันอกุศลใหม่ ที่เรายังไม่เคยทำนั่นแหละค่ะก็คือไม่ต้องไป สรรหาอกุศลใหม่ๆมากนักอกุศลเก่าๆเราก็มีมากมายจนแหมไม่รู้จะขจัดยังไงไหวแล้วนะครับบางคนก็มีอยู่นะครับขยันไปหาอกุศลใหม่ๆเช่นไม่เคยกินเหล้าก็หัดไปกินเหล้าไม่เคยดื่มเบียร์ก็หัดดื่มเบียร์ ไม่เคยเล่นการพนันก็หัดไปเล่นไพ่เล่น อะไรต่างๆเล่นหวยพวกนี้นะครับ ไม่เคยเที่ยวผับเที่ยวบาร์ก็หัดไปเที่ยว ต่างๆนะครับ อันนี้เขาเรียกว่า เป็นอกุศลที่ถ้าเราไม่เคยทำไม่เคย มีมาก่อนเนี่ยก็ ต้องป้องกันระวังอย่าให้อกุศลเหล่านี้เกิดขึ้นด้วยมีความความมีสตินี่แหละใครจะมาชวนไปในทางที่เป็นอบายมุขเหล่านี้ในทางที่ไม่ดีเราก็ ปฏิเสธนะครับแบบไม่ต้องเกรงใจนะคะถ้าใครชวนไปในทางไม่ดีไม่ชอบไม่ต้องเกรงใจปฏิเสธไปเลยว่าโอ้ไม่สะดวกค่ะนะครับรักษาน้ำใจกันช่วงนี้ไม่มีเวลาค่ะนะคะอันนี้เป็นต้น นะครับดังนั้น ถ้าหากเรา ระวังไม่ให้อกุศลที่ยังไม่เกิดเนี่ยเกิดขึ้นในจิตใจของเรานะครับเราก็ไม่ต้องห่วงว่าเราจะถลำไปในอกุศลธรรมไปเกลือกกลั้วกับอกุศลธรรมเหล่านี้ให้มากยิ่งขึ้นนะครับดังนั้นการสำรวมนะครับป้องกันอกุศลใหม่ไม่ให้เกิดขึ้นนี้จึงเป็นความเพียรข้อแรก ข้อที่สอง ปหานะประทานนะครับปหานะประทานหมายถึงมีความเพียรที่จะ ตั้งใจว่าจะลดละอกุศลที่เรามีอยู่แล้วนี่แหละที่ฝังแน่นอยู่ตั้งนานนมมาแล้วนี่แหละหรือการทำความไม่ดีความชั่วต่างๆการคิดชั่วทำชั่วพูดชั่วเหล่านี้ให้ลดน้อยจากขันธสันดานของเรานะครับหรือลดน้อยไปจากจิตใจของเรา ทีละเล็กทีละน้อยนะครับอันนี้ ว่าโดยสภาวะนะครับก็คือความ เพียรที่จะประหาร อกุศลวิตกสามประการนะครับก็คือ ลดละเรื่องของกามวิตกนะก็คืออย่าไปคิด เรื่องของกามคุณทั้งหลายให้มากนักครับเพราะว่ากามคุณอารมณ์แม้จะเป็นสิ่งที่ น่าปลื้มน่ายินดีนำความสุขมาให้ก็จริงแต่ทำให้เราต้องไปติดข้องอยู่กับสิ่งเหล่านี้นะครับดังนั้นการป้องกันไม่ให้กามคุณอารมณ์เกิดขึ้นในจิตของเรา นะครับหรือที่เกิดแล้วเนี่ยก็ให้ลดน้อยลงไปเรื่อยๆอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับเรา นะครับ อกุศลวิตกข้อที่สองคือพยาบาทวิตกนะครับก็คือไม่ คิดที่จะเบียดเบียน ล้างแค้นจองล้างจองผลาญใครเขาใครทำอะไรให้เราไม่ดีเราก็มีความเพียรที่จะให้อภัยทานกับเขานะครับ เราก็ไม่ต้องไปคิดปองร้ายใครนะครับแล้วก็วิหิงสาวิตกนะครับไม่คิดเบียดเบียนใครนะครับข้อสองก็คือไม่อาฆาตจองเวรข้อสามไม่คิดที่จะไปเบียดเบียนทำร้ายใครนะครับใครที่ มีอำนาจต่ำกว่าเรานะครับแล้วก็ไม่ไปเบียดเบียนใครให้เกิดความเดือดร้อนอย่างนี้เขาเรียกว่าเป็นกุศล วิตกสามหรือการละจากอกุศลวิตกสาม ดังนั้นอกุศลใดที่เรามีแล้วนะครับ ให้มันสำรวจ จิตของเราแต่ละวันนะครับว่าวันนี้อกุศลอะไรเราเกิดขึ้นบ้างนะครับ ขณะที่เรากำลังสำรวจว่าเออช่วงนี้นะความโลภเราก็เกิดช่วงนี้ความโกรธเราก็เกิดขณะนั้นน่ะถ้าเกิดเรามีสติที่ไปคอยระวังไม่ให้อกุศลเหล่านี้เนี่ยเขาพัฒนาเจริญขึ้นก็เท่ากับเรามีความเพียรในการลด อกุศลเหล่านี้ให้เบาบางลงนะครับเขาเรียกว่าปหานะปทานะ ประการที่สามเรียกว่าภาวนาปทานะ นะครับภาวนาปทานหมายถึงความเพียรที่จะ ตั้งไว้เพื่อ ให้กุศลที่เรายังไม่เคยทำนี้แหละนะครับให้มีกุศลใหม่ๆเกิดขึ้นอยู่เสมอนะครับกุศลใดที่เรายังไม่มีเรายังไม่เคยเกิดขึ้น ครับหรือเราไม่เคยทำเลยก็ลอง ทำกุศลใหม่ๆขึ้นนะครับดังนั้น การเพียรที่จะทำให้กุศลใหม่ๆเกิดขึ้นในจิตของตนเท่ากับเรา นะครับ ไขว่คว้าหาสิ่งดีๆมาสู่ใจของเรานะครับดังนั้นเช่นคนที่ไม่เคยเรียนอภิธรรมก็หาเวลาไปเรียนอภิธรรมดูนะครับคนที่ ไม่เคยเจริญสติปัฏฐานก็หาเวลาไปเจริญสติปัฏฐานดูนะครับดังนั้นในสิ่งเหล่านี้แหละเป็นความดีใหม่ๆนะที่ถ้าเรายังไม่เคยเรียนเราก็ไม่เคยศึกษาไม่เคยปฏิบัติเราก็จะได้มีโอกาสศึกษาและนำไปประพฤติปฏิบัติได้ก็เรียกว่าเพียรสร้างกุศลใหม่ๆนะครับที่ยังไม่เคยทำ และข้อสี่ อนุรักขณา ประทาน อนุรักขณาประทานหมายถึงมีความเพียรที่จะตั้งไว้เพื่อ คอยตามรักษากุศล หรือความดีต่างๆที่เราทำไว้ดีแล้วนั่นแหละไม่ให้เสื่อมสูญไปนะครับอย่างน้อยก็ให้คงเท่าเดิมนั่นแหละนะครับแต่ถ้ามีโอกาสเนี่ย ทำให้กุศลที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยพัฒนาเพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆย่อมเป็นประโยชน์แก่เราโดยแท้จริงนะครับ เช่น การเรียนอภิธรรมนะครับเราก็มีความเพียรที่จะ เรียนใน ชั้นที่สูงๆขึ้นไปเรื่อยๆเพื่อพัฒนาปัญญาของเราพัฒนาสติปัญญาของเราให้มากๆแต่เมื่อเรามีการรักษากุศลไม่ให้ลดลงนะครับ ขอไปนะครับ มีความ มีความเพียรที่จะป้องกันไม่ให้กุศลที่มีอยู่แล้วเนี่ยลดลงแล้วก็เพียรที่จะทำให้กุศลที่มีอยู่แล้วเพิ่มพูนมากยิ่งขึ้นก็เท่ากับว่าเรา เมื่อกุศลเราเพิ่มขึ้นเท่ากับเราลดบทบาทของอกุศลไม่ให้เกิดในจิตของเรานะครับดังนั้นท่านใดที่เคยเรียนเรื่องจิตปรมัตถ์ไปแล้ว ท่านจะเห็นได้ว่านะครับถ้าเราทำกุศลจิตให้เกิดขึ้นไม่ได้นะจิตเราเป็นจะเป็นไปกับอกุศลทั้งนั้นนะครับเพียงแต่ว่า มักจะเป็นอกุศลอย่างเบาๆที่เราไม่ค่อยรู้สึกไม่ค่อยรู้ตัวว่าเป็นอกุศล ดังนั้นท่านใดที่มีโอกาสเรียนอภิธรรมนะครับท่านจะเห็นเลยสภาวะ จิตที่เป็นอกุศลกับที่เป็นกุศลน่ะมันต่างกันอย่างไรนะครับอันนี้ก็เท่ากับถ้าเราทำกุศลที่มีอยู่แล้วให้เพิ่มพูนมากขึ้นมากขึ้นแล้วก็ป้องกันอกุศลที่ยังที่มีอยู่แล้วเนี่ยให้ลดลงลดลงไปด้วยในตัวนะครับอันนี้เขาเรียกว่าหมวดปธานะสี่นะครับสรุปอีกทีนะครับ เพียรป้องกันความชั่วหรืออกุศลหรือความไม่ดีที่เรายังไม่มีอย่าให้เกิดขึ้นข้อสองเพียรในการลดละอกุศลที่เกิดแล้วให้ลดลงจนหมดไปในที่สุดแล้วก็ข้อสาม เพียรทำให้กุศลที่เรายังไม่เคยทำนะครับเกิดขึ้นและข้อสี่เพียรรักษากุศลที่เกิดขึ้นแล้วนะครับให้คงอยู่หรือเจริญเพิ่มพูนยิ่งขึ้น ย่อมเป็นประโยชน์แก่เราโดยแท้จริง ทั้งหมดสี่หัวข้อต่อไป อธิฐานธรรม นะอธิฐานธรรมหมายถึงธรรมที่ควรตั้งไว้ในใจควรที่จะทำให้เกิดให้มีขึ้นในจิตใจของตนเป็นหลักยึดเหนี่ยวแห่งจิตใจของตน คำว่าอธิษฐาน นะฮะคนทั่วไปก็มักจะหมายถึงการอ้อนวอนขอนะครับอ้อนวอนขอเช่น ทำบุญครั้งหนึ่งนะคะก็ นั่งอธิษฐานจะประคุณกุศลในครั้งนี้ขอให้ข้าพเจ้าได้นู่นได้นี่ได้นั่นมากมายไปหมดเลยนะครับ บางคนทำกุศลนิดเดียวนะครับแหมเรียกว่า ขอซะมากมายอันนั้นเขาเรียกอกุศลเขาเรียกโลภะนะครับมีความโลภครับมีความโลภที่ ที่ติดตามกุศลที่ทำไปแล้วเนี่ยจะทำให้กุศลอ่อนกำลังลง และจริงๆอธิษฐานหมายถึงอะไรอธิษฐานในที่นี้ท่านหมายถึงการตั้งเป้าหมาย นะครับที่ถูกที่ดีนะครับที่ไม่เกี่ยวกับกิเลสให้เกิดขึ้นในใจของเรานะครับเช่น ตั้งเป้าหมายว่ากุศลที่ข้าพเจ้าทำนี้ขอให้เป็นเหตุให้ข้าพเจ้า นะครับได้ เกิดอยู่ใต้ร่มบวรพุทธศาสนาทุกภพทุกชาติตราบเข้าสู่มรรคผลนิพพานนะครับหรือว่า ขอให้เป็นปัจจัยให้ข้าพเจ้าได้พบกัลยาณมิตรผู้ชี้ทางที่ดีที่ถูกต้องในการดำรงชีวิตในทางที่จะให้เกิดสัมมาทิฏฐิแก่ข้าพเจ้าหรือบางคนตั้งสูงสุดไว้ก่อนเลยนะครับกุศลทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วนี้ขอให้เป็นเพื่อความพ้นจากวัฏทุกข์เพื่อความสิ้นกิเลสเพื่อความไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดอีกต่อไปนะครับหรือจะสรุปว่าเพื่อมรรคผลนิพพานโดยส่วนเดียวก็ได้นะแต่ บางครั้ง นะถ้าเรา จะไปสรุปว่าขอให้กุศลเหล่านี้เป็นไปเพื่อมรรคผลนิพพานเนี่ยนะครับ ก็ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าสภาวะของพระนิพพานคืออะไรนะครับบางคนทำกุศลทีหนึ่งก็อธิษฐานจะประคุณกุศลนี้ขอให้ข้าพเจ้าเข้าถึงนิพพานด้วยเถิดนะครับพอถามว่า เออคุณครับคุณครับที่คุณอธิษฐานว่าขอให้เข้าถึงนิพพานนี่หมายถึงอะไรครับอ๋อก็ขอให้เมื่อตายแล้วเนี่ยจะได้ไปเกิดในแดนนิพพานนะครับได้พบกับพระอริยสงฆ์พระอริยเจ้าได้พบกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลายที่ท่านไปอยู่รอ นะครับถ้าคนที่อธิษฐานอย่างนี้ไม่ถูกต้องนะครับเพราะว่า นิพพานไม่ใช่ดินแดนนะครับไม่มีใครไปเกิดทั้งนั้นนะเพราะพระพุทธเจ้าและพระอรหันต์ทั้งหลาย เมื่อท่านดับขันธ์ปรินิพพานแล้วท่านไม่เกิดแล้วเพราะท่านไม่มีเชื้อแล้วดังนั้นถ้าอธิอธิษฐานเพื่อมรรคผลนิพพานหมายถึงเพื่อนิพพานที่เป็นดินแดนเงี้ยเขาเรียกว่ามี ความเห็นผิดเป็นบริวารนะครับ แต่ถ้าเข้าใจว่าพระนิพพานคือความสิ้นกิเลสนะครับสิ้นสังสารสิ้นสังสารวัฏสิ้นการเวียนว่ายตายเกิดอย่างนี้แหละนะครับอธิษฐาน สรุปย่อๆเลยว่ากุศลทั้งหลายของพระเจ้าขอให้เป็นไปเพื่อมรรคผลนิพพานให้พ้นจากกิเลสพ้นจากวัฏทุกข์เพียงส่วนเดียวเถิด อันนี้เป็นการอธิษฐานที่ถูกต้อง แต่ก็มี ขออภัยนะฮะ มีอาจารย์บางท่านก็ไปชี้บอกนักศึกษาว่า ทำกุศลแล้วก็ไม่ต้องไปอธิษฐานอะไรหรอกนะทำแล้วก็แล้วไปไม่ต้องไปคิดมากบุญก็สำเร็จไปแล้วนะครับ ก็ ก็จริงอยู่ถ้าไม่อธิษฐานกุศลเหล่านั้นนะก็จะ ก็จะนำพาเราไปตามอำนาจแห่งบุญเขาเรียกเป็นไปตามยถากรรมก็คือทำให้เราเวียนว่ายตายเกิดแต่เกิดดีแค่นั้นเองนะครับได้เกิดในสุคติภูมิ นะแต่ถ้าเราตั้ง คือคือถ้าเราไม่สนใจเรื่องของ การพ้นจากวัฏทุกข์หรือเราไม่เห็นโทษของการเวียนว่ายตายเกิดเราก็ตั้งเราไม่ต้องไปตั้งอธิษฐานอะไรหรอกนะเราทำกุศลกุศลก็นำเราไปเกิดดีอยู่แล้วนะแต่ก็ไม่แน่นะครับบางทีเราพลาดพลั้งไปทำอกุศลบ่อยๆที่มีกำลังเข้าอาจจะลงอบายได้ง่ายๆเหมือนกัน สรุปก็คือ อธิษฐานไว้ดีกว่าปลอดภัยกว่าเอาละพอพูดถึงอธิษฐานธรรมตรงนี้ ก็เข้าสู่หัวข้ออธิษฐานธรรมสี่ประการควรทำให้เกิดและก็ควรทำให้เป็นหลักยึดเหนี่ยวแห่งจิตใจของเรา ประการแรกโอ้โหสำคัญมากนะครับ อธิษฐานว่าขอให้ข้าพเจ้าเป็นผู้มีปัญญานะครับ ตั้งใจว่าเราตั้งเป้าหมายว่าเราเนี่ยขอให้เราเป็นผู้มีปัญญาขอให้เรามีความรอบรู้สิ่งที่ควรรู้ ขอให้เราได้รู้ถึงเหตุผล ในสิ่งที่ดีและไม่ดี ให้เราได้รู้ในสิ่งที่ควรทำหรือไม่ควรทำนะครับขอให้เราได้ รู้ธรรมต่างๆตามที่พระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงไว้นะครับอันนี้เขาเรียกว่าการอธิษฐานขอให้เกิดปัญญานะครับแต่ว่าการอธิษฐานอย่างเดียวแล้วปัญญาจะเกิดเนี่ยไม่ได้นะครับเมื่ออธิษฐานว่าถ้าเราปรารถนาที่จะมีปัญญาเราต้อง สร้างเหตุแห่งปัญญาด้วยนะครับก็คือเราจะต้อง ฟังธรรมเป็นเบื้องต้นนะครับท่านบอกว่าปัญญาจะเกิดต้องอาศัยประการที่หนึ่งเรียกว่าสุตตมยปัญญาต้องมีการฟังธรรมที่ถูกต้องในเบื้องต้นก่อนเราจึงจะเกิดความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องนะครับหลายคนเข้าใจว่าตนเองเข้าใจหมวดธรรมต่างๆไว้มากแล้วเพราะฟังฟังมาหลายที่หลายแห่งนะแต่พอมาเรียนอภิธรรมเท่านั้นแหละท่านก็รู้เลยว่าที่ท่านเคยฟังมาเคยเรียนมานั่นน่ะโอ้มันผิดความหมายไปมากมายเลยนะครับเพราะว่า ผู้แสดงแสดงไว้ไม่ถูกต้องบ้างแสดงไว้ไม่ครบถ้วนบ้างนะครับ ดังนั้นถ้าเรายิ่ง ฟังพระธรรมมากเท่าไหร่โดยเฉพาะการเรียนอภิธรรมเนี่ยเป็นปัจจัยแก่ปัญญาโดยตรงเลยนะครับ เพราะว่าอภิธรรมนี้แสดงถึงตัวสภาวะที่เป็นปรมัตถธรรม นะครับทำให้เราเข้าใจเหตุผลได้ถูกต้อง อันนี้ก็เป็นสิ่งที่อธิษฐานข้อแรกเลยขอให้เรามีปัญญาสัมมาทิฏฐิที่ถูกต้องเพื่อประโยชน์ในการละลดละกิเลสนี่แหละ ประโยชน์ในการประหารกิเลสเพราะว่าอะไร ไอ้ตัวที่ประหารกิเลสนั่นแหละก็คือปัญญานะครับ ถ้าปัญญาในมหากุศลทั่วๆไปก็เรียกว่าประหารชั่วครั้งชั่วคราว นะครับ ถ้าปัญญาในระดับฌานจิตก็เรียกว่าประหารด้วยการข่มกิเลสไว้นะครับแต่ถ้าปัญญาปฏิบัติเจริญสติปัฏฐานจน เข้าถึงมรรคผลนิพพานเนี่ยนะครับปัญญาเหล่านี้เขาเรียกว่าเป็นโลกุตระปัญญาที่สามารถจะประหารกิเลสให้เป็นสมุจเฉทโดยไม่มีส่วนเหลือก็คือกิเลสใดที่ถูกประหารแล้วจะไม่กลับมาเกิดขึ้นอีกดังนั้นปัญญาเป็นสิ่งสำคัญมากนะครับก็อธิษฐานให้ดีขอให้ข้าพเจ้ามีปัญญาสัมมาทิฏฐิอยู่เสมออย่าได้ เป็นไปกับมิจฉาทิฏฐิทั้งหลายเลย อธิษฐานข้อที่สองสัจจะนะครับขอให้ข้าพเจ้าเป็นคนมีความจริงใจมีสัจจะ นะครับ ก็คือพูดสิ่งใดเราจะทำสิ่งนั้นวงเล็บในส่วนที่ดีอย่างเดียวนะครับบางคนบอกข้าพเจ้ามีสัจจะว่าไอ้นี่มันทำไม่ดีกับเราข้าพเจ้าจะล้างแค้นนะจะต้องฆ่ามันให้ได้อันนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นไปในทางอกุศลแต่สัจจะในที่นี้หมายถึง ความจริงใจคือประพฤติสิ่งใดก็ประพฤติให้สำเร็จในสิ่งนั้นจริงๆนะครับดังนั้นเมื่อใดที่เราได้ใช้พิจปัญญาที่ที่เราศึกษามาแล้วเนี่ยได้พิจารณาเห็นความจริงในสิ่งเหล่านั้นว่าสิ่งนั้นดี สิ่งนั้นไม่ดีสิ่งนั้นควรทำสิ่งนั้นไม่ควรทำอย่างไรเราก็ตั้งใจที่จะ ทำแต่ในสิ่งที่ดีๆเหล่านั้นนะครับเช่นเราตั้งสัจจะว่าเราจะเลิกดื่มเหล้านะครับถ้าเราหากเราเคยดื่มเราก็ตั้งใจเราก็ มีความเข้มแข็งก็คือเราจะต้อง นะครับ หักห้ามใจแม้ใครจะชวนนะครับเกิดเพื่อน ชุมนุมศิษย์เก่านะครับเพื่อนเก่าบอกโอ้โห เนี่ยเมื่อก่อนชอบดื่มไวน์กันวันนี้เราเอาไวน์ขวดละแสนมาให้ลองชิมกันหน่อยนะครับอันนี้เมื่อเราตั้งสัจจะว่าเราจะเลิกดื่มแล้วนะครับต่อให้ไวน์ขวดละล้านเราก็ไม่ดื่มอันนี้อันนี้เป็นต้นนะครับ หรือเราตั้งสัจจะว่าเราจะไม่ฆ่าสัตว์แล้วเราก็ ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ว่ากรณีใดๆทั้งสิ้นเขาเรียกว่าเมื่อเราตั้งสัจจะในการที่จะไม่ทำอกุศลเหล่านั้นนะครับสัจจะตัวนี้แหละสำคัญมากนะครับ การตั้งอธิษฐานข้อที่สามเรียกว่าจาคะนะครับหมายถึงการตั้งอธิษฐานจิตว่าขอให้ข้าพเจ้ามีความจริงใจที่จะ สละข้าศึก แห่งความตนีที่จะสละความตนีที่เป็นข้าศึกแห่งการให้ทานนี้นะขอให้ข้าพเจ้า มี เป็นผู้เสียสละนะครับยอมบริจาคสิ่งต่างๆเพื่อ ช่วยเหลือให้ผู้อื่นพ้นจากความทุกข์เพื่ออำนวยความสะดวกในสิ่งที่ดีกับผู้อื่นแล้วก็ ขอให้ข้าพเจ้า สละกิเลสของข้าพเจ้าให้ได้ หมดไปในเร็ววันการสละกิเลสก็เรียกว่าจาคะด้วยนะครับ ดังนั้น หากว่าเรา มีการ ตั้งอธิษฐานว่าขอให้ข้าพเจ้าเป็นผู้มีจาคะอยู่เนืองๆนะครับ เราก็จะเป็นคนที่ไม่ตระหนี่ทรัพย์นะครับมีโอกาสช่วยเหลือใครเมื่อไหร่เราก็ช่วยเขาได้ทันทีด้วยกำลังทรัพย์บ้างกำลังกายบ้างกำลังสติปัญญาของเราบ้าง ประการที่สี่ อุปสมะนะครับท่านบอกว่าขอให้ข้าพเจ้าเป็นผู้มีความสงบใจนะครับมีความสงบจากกิเลสที่เป็นข้าศึกต่างๆขอให้ข้าพเจ้า นะอย่าได้เพลิดเพลิน ในกามสุขทั้งหลายขอให้ข้าพเจ้าอย่าได้เป็นผู้มีความโกรธนะครับมีความขัดเคืองใจง่ายๆแล้วก็ขอให้ข้าพเจ้าอย่าได้มีความหลงความโง่นะครับขอให้ข้าพเจ้า เป็นผู้ที่มีปัญญานะครับ เข้าถึงความสงบแห่งจิตใจสงบจากข้าศึกเหล่านี้นะครับดังนั้นใครที่ ตั้งอธิษฐานทั้งสี่ไว้นี้นะครับก็จะเป็น สิ่งที่จะช่วยพัฒนาจิตใจให้เป็นเป็นไปในทางที่ดีที่ชอบได้ เวลาก็หมดลงพอดีนะครับอีกสักครู่ฟังรายการพระอภิธรรมนำชีวิตวันนี้อาจารย์กาลสิเสียงกิ่ง นำเสนอรายการ ท่านที่มีข้อสงสัยใดๆโทรมาหลังรายการได้ที่ครับผมเทพฤทธิ์ สาธิการมณีหมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง เจ็ด